สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นวันที่ผมรอคอยมาประมาณ 1 ปีกับอีก 5 เดือน ก็คือเป็นวันที่ผมจะได้มารับ สูท Bespoke จาก Liverano นะฮะ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ Final Fitting แล้วก็ Delivery ก็คือจะเป็นการที่ผมมาลอง ตัวสูทนะครับแล้วก็ถ้าใส่โอเคก็คือรับกลับบ้านได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับเป็นการ Final Fitting กับ Delivery ของสูทแล้วก็จะเป็น เหมือนกับเป็น second fitting ของ Sport Jacket อีกตัวหนึ่งที่สั่งไว้รอบที่แล้วนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ Final Fitting กันที่สูทตัวสีน้ำเงินกรมท่ากันก่อนนะครับการ Final Fitting ของ Liverano เนี่ยฮะก็คือจริงๆแล้วจะเป็นการทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าผมสามารถใส่สูทตัวนี้ได้สวยงามไม่ต้องมีอะไรปรับแก้แล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้เลยในการ fitting รอบนี้ที่ร้าน the somchai นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านอกจากคุณทากะจะมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกท่านหนึ่งครับที่ตามมาด้วยกันนั่นก็คือคุณจินนะครับคุณจินก็เป็น tailor ครับคุณจินเป็น tailor ที่อยู่ใน shop ที่ Florence ของ Liverano พอผมใส่กางเกงแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นว่า silhouette ของกางเกงเนี่ยจะมีความแตกต่างกับกางเกงที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบัน กางเกงที่ผมชอบเนี่ยจริงๆแล้วจะมีความเป็น regular fit ครับก็ขาจะใหญ่กว่านี้ค่อนข้างเยอะ เท่าที่ผมดูเนี่ยกางเกงตัวนี้ก็จะมีความ slim ครับจะมีความ slim ที่มากกว่า silhouette ปกติที่ผมชอบใส่ แต่ทีนี้ครับพอผมได้ใส่กางเกงตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกเลยก็คือเป็นกางเกงที่ใส่สบายมากๆเลยนะสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ชอบกางเกงที่มีความ slim fit เนี่ยก็เพราะว่าใส่แล้วอึดอัดนะครับจะติดขาติดเข่าติดน่องเวลานั่งก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าคับไปหน่อยแน่นไปหน่อยแต่ทีเนี้ยครับกางเกงของ Liverano ถึงแม้ว่าจะดูเป็น silhouette ที่มีความ slim กว่าปกติที่ผมใส่แต่ว่าใส่สบายมากๆเลยครับหนึ่งในเทคนิคที่ tailor เขาใช้กันนะครับในการทำกางเกงให้ออกมาดู slim แต่ว่ายังใส่สบายได้เนี่ย เราต้องเปรียบเทียบกับตัวแจ็คเก็ตกันก่อนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแจ็คเก็ตจะมีการเสริมโครงสร้างใช่ไหมครับก็จะมีการเติมหางม้ามีการเติม padding อะไรอย่างนี้เนาะเพื่อทำให้ตัวผ้าที่เป็นผืนผ้าแบบ2มิติเนี่ยสามารถเกิดโครงสร้างขึ้นมาเป็น3มิติมีส่วนนูนส่วนโค้งส่วนเว้าได้แต่ที่เนี้ยครับกางเกงด้วยความที่เป็นผ้า 100% เนี่ยเทคนิคที่เขาจะใช้ก็คือวิธีในการรีดดัดผ้าครับถ้าแปลกันตรงๆเลยก็คือจะเป็นการดัดตัวผ้าครับเป็นการรีดดัดเพื่อทำให้ผ้าเกิดการโค้งได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีการเสริมโครงสร้างใดๆเข้าไปผมกล้าบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าตอนแรกสุดเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจกับกางเกงของ Liverano สักเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าดูจากรูปของลูกค้าที่เคยมาตัดก็รู้สึกได้ทันทีเลยครับว่ากางเกงเนี่ยให้ fitting กับ silhouette ที่ค่อนข้างจะ slim กลัวอย่างเดียวเลยครับว่ากลัวจะใส่ไม่สบายหรือว่านั่งแล้วรู้สึกว่าอึดอัดพอ Final Fitting มาเสร็จแล้วเนี่ยครับเซอร์ไพรส์ผมจริงๆครับเพราะว่าใส่สบายมากๆถ้าเพื่อนๆสังเกตกางเกงตรงนี้กันดีๆนะครับตอนที่ผมใส่อยู่ในคลิปเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถเห็นได้ถึงการโค้งของผ้าเลยนะอย่างเช่นบริเวณใต้ก้นลงมาครับที่ ตัวผ้าจะมีการ taper slim โค้งเข้าไปรับกับช่วงต้นขาด้านหลังนะครับชิ้นหน้าที่มีความคมก็มีการรีดดัด shape เช่นกัน ถ้านำกางเกงตัวนี้มาวางไว้บนโต๊ะนะครับจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากๆว่าตัวผ้ามีการโค้งโค้งตามสัดส่วนของช่วงขาของผมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ ทำไมกางเกงที่ slim ถึงยังสามารถใส่ได้สบาย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัด อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับทางทีมงาน Liverano จริงๆนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการ fitting ตัวแจ็คเก็ตสูทครับ ก็ใส่แจ็คเก็ตคู่กับกางเกงนะครับ ประกอบร่างกันเป็นสูทที่สมบูรณ์ 1 ตัวสำหรับ detail ในแง่ของ look ของ silhouette ความสบายในการสวมใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเจาะลึกในลำดับถัดไปในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าในคลิป fitting เนี่ยครับ ใช้เวลาในการใส่แจ็คเก็ตแป๊บเดียวเองนะครับ ก็คือใส่ปั๊บก็รู้ได้ทันทีว่าเออผ่านแน่นอน ใส่สบายแน่นอนลำดับต่อไปที่จะมีการ fitting เลยนะครับ ก็คือจะเป็น sport jacket ครับ เป็นแจ็คเก็ตที่ผมสั่งเพิ่มไปในรอบที่แล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือนก่อน การ fitting sport jacket ตัวนี้ครับก็จะเป็น second fitting ด้วยความที่ทาง Liverano เขามีตัว pattern ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าผมสั่งสูทตัวนี้ไปก่อน หลังจากที่สั่งเสร็จแล้วนะครับ รอบต่อมาที่จะมีการ fitting คือจะนับว่าเป็น second fitting เลย แล้วก็อีก 3 เดือนหลังจากนี้ก็จะได้เป็นตัว finishing jacket มาเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาเร็วกว่าเดิมครึ่งหนึ่งเลยครับ จากตอนแรกถ้าตัดใหม่เนี่ยครับจะใช้เวลาประมาณ 1 ปี แต่ว่าตัวต่อๆมานะครับ ถ้าเราตัดเป็นแบบเดิมอยู่ อย่างเช่น ตัดเป็นแจ็คเก็ต 202 single breasted เหมือนเดิม ก็จะใช้เวลาเร็วกว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะรอประมาณ 6 เดือนครับ ก็ได้ใส่แล้ว ตัวนี้เป็นผ้า Vintage Archive ที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ที่พาทัวร์ trunk show ของร้าน the somchai ผ้าตัวนี้ให้ความรู้สึกที่มีความวินเทจมากๆ เป็นลวดลายที่คล้ายกับ Gun Club แต่ว่าไม่ใช่ สีจะมีอยู่ 2 สีหลักๆนะฮะก็คือเป็นแบบสีเบจสีขาว สี off-white โทนจะนัวกันอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือจะเป็นสีแบบ aqua turquoise สีเขียวน้ำทะเล ตัวผ้าพอได้ลองใส่สวมใส่จริงทั้งตัวแล้วก็ให้ความรู้สึกที่มีความวินเทจนะครับวินเทจมากๆ เป็นสีช่วงแบบช่วงยุค 70-80 นะฮะโซโทนสีประมาณนี้เป็นสีแบบพาสเทลหน่อยๆ ก็เป็น sport jacket อีกสีหนึ่งที่ผมยังไม่มีนะครับ บอกได้เลยครับว่า fitting ของแจ็คเก็ตตัวนี้ครับเหมือนกับตัวแจ็คเก็ตสูททุกประการเลย แต่ในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่า sport jacket ตัวนี้ทำออกมาได้ clean แล้วก็สะอาดมากกว่าสูทตัวแรก ด้วยปัจจัยหนึ่งด้วยครับ เพราะว่าเป็นจากตัวผ้าครับ ตัวผ้าของสูทเนี่ยเป็นผ้าวูครับผสมโมแฮแต่ว่าตัว sport jacket เนี่ยเป็นผ้า wool silk linen ด้วยความที่ nature ของผ้า wool silk linen เนี่ยครับมันจะให้ตัวได้ง่ายกว่า คือมีความนิ่มกว่า มีความย้วยที่มากกว่า การทอมันจะไม่ได้แนบชิดไม่ได้แน่นเท่ากับผ้าที่เป็นวูหรือว่า wool mohair นะฮะเวลาใส่ออกมาแล้วมันจะให้ look ที่ดู clean ดูสะอาดมากๆ look ของ sport jacket ปกติผมจะคุ้นเคยกับแจ็คเก็ตนาโปลีซะมากกว่า คือ จะมีความ chill มีความ casual ไม่ได้ดู elegant เท่ากับฝั่ง Florentine นะฮะทีนี้พอ sport jacket ที่มีความ chill ถูกตัดในแบบของ Florentine ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำให้ sport jacket กลายเป็นแจ็คเก็ตที่มีความ elegance เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ จนกระทั่งผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไม sport jacket ตัวนี้มันเป๊ะจังเลยอะทรงของเขาที่ออกมาเนี่ยดูมีความทางการทางการ คือมัน clean ไปหมดเลยมันสะอาดไปหมด แล้วก็ได้ลุคอย่างที่ Liverano เขาต้องการเลยครับ คือมีความเป็น masculine ที่เพิ่มขึ้น fitting ทั้งหมด 2 ตัวเนี่ยครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 15 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเพราะว่ารอบนี้มีช่างก็คือคุณจินมาด้วย ก็ช่างเขาก็จะเป็นคนทำการ mark ตำแหน่ง แล้วก็เช็คทุกอย่างด้วยตัวเองทางทีมเนี่ยเขาทำงานได้ professional กันมากๆครับทำงานรวดเร็ว แล้วก็คือแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จจริงๆนะ อันนี้ก็เป็น total look นะครับสำหรับสูทที่เป็น final fitting เนาะผมจะยังไม่รวมคำว่า delivery เข้าไปในคลิปนี้นะ เพราะว่าจริงๆ แล้วสูทตัวนี้ต้องมีการปรับแก้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะฮะจุดแรกเลยก็คือผมรู้สึกว่าตัว sleeve นะครับความยาวของแขนยังยาวเกินไปนะโชว์ปลายแขนเสื้อเชิ้ตได้น้อยเกินไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ personal preference ของผมเองนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยก็คือผมรู้สึกว่ากางเกงนะฮะกางเกงเอวยังแน่นไปนิดหนึ่งนะครับพุงออกนิดหน่อยครับ นั่งแล้วก็แน่นเนาะก็เลย ต้องมีแก้ 2 จุดครับ ขยายเอว ขยายสะโพกนิดหน่อย แล้วก็เก็บความยาวแขนเพิ่มขึ้นนิดเดียว ก็สำหรับสูทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา break down ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละสัดส่วนเนี่ยเป็นยังไงเนาะ อย่างแรกเลยครับสไตล์ของ Florentine tailoring จาก Liverano เนี่ยสิ่งที่เพื่อนจะสังเกตเห็นได้พอผมใส่แจ็คเก็ตสูทก็คือ ไหล่มีการ slant ครับมีการ taper ลงมานะครับปกติแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ไหล่ค่อนข้างจะ square นะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่เป็นคลิป fitting 1 fitting 2นะครับก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆก็จะทราบดีว่าผมเป็นคนที่ไหล่ square คือไหล่ตั้งนะครับไม่มีการ shape ลงมาอย่างนี้เนาะพอใส่แจ็คเก็ตสูทตัวนี้เพื่อนๆเห็นว่ามันมีการสร้างสัดส่วนนะครับที่ทำให้ไหล่ของผมเนี่ยมันดูโค้งลงมาได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่า Liverano สามารถให้ได้ โดยที่ผมยังไม่เจอมาจาก tailor เจ้าอื่นเลยนะ อันที่2เลยก็คือ extended shoulder ครับนี่นะ extended shoulder เลยก็คือจะเป็นการที่ไหล่ตัวไหล่ของแจ็คเก็ตเนี่ยยาวเลยไหล่จริงมาประมาณหนึ่งนะครับจากที่ผมลองจับดูก็น่าจะประมาณ เกือบ2เซนเลยนะทั้งสองข้าง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือไหล่มันเลยไหล่จริงมาค่อนข้างเยอะก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้ดูเป็นแจ็คเก็ตที่ไหล่ตก หรือว่าเป็นแจ็คเก็ตที่ oversize อะเพื่อนๆลองนึกถึงแจ็คเก็ตที่ไซส์ใหญ่กว่าตัวเราอะครับหรือว่าไหล่เกยไหล่จริงเรามาเยอะ เราจะรู้สึกว่าเป็นไหล่ที่ มันตกอะมันตกจากไหล่จริงเราไปนะครับสามารถสังเกตเห็นได้จากเวลาเราใส่แจ็คเก็ตเนาะแต่ว่าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเลยมาก็จริงนะครับ แต่ว่าเขามีmagic ครับเขามีวิธีการในการจัดการทำให้ไม่ดูไหล่ตกนะเพื่อนๆเห็นไหม ไหล่ก็ยังดูเป็นไหล่ปกตินะครับแค่ดูกว้างขึ้น สาเหตุที่เขาต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการให้ผู้ชายครับเป็นคนที่ ดูมีกล้าม มีรูปทรงสัดส่วนที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เขาทำเลยก็คือเขาทำให้ไหล่ค่อนข้างจะ slant คือดูเล่นกล้ามเล่นกล้ามบริเวณแบบ บ่าหลังฐานคอนะครับแล้วก็อันที่2เลยก็คือมีการทำให้ไหล่ดูผายขึ้น ดูกว้างขึ้นนะครับ จะมาบวกเสริมกับส่วนที่ 3 ก็คือบริเวณช่วงอกครับ ช่วงอกก็คือการทำ draping นะฮะการสร้าง draping อกของ Liverano ก็เป็นเรียกว่าเป็น signature อย่างที่ 3 ของเขานะครับ ก็คือ อกจะดูเต็มมากขึ้น แต่ว่าไม่ดูหลอกตา เปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกับแจ็คเก็ตที่ดูไซส์ใหญ่กว่าเราประมาณสักไซส์หนึ่งนะครับ ใส่แล้วเฮ้ยอกดูใหญ่มากดูเต็มมากเลย แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเหลือนะครับ เคสนี้จะไม่เกิดขึ้นกับ Liverano ครับอกดูใหญ่ขึ้นดูเต็มขึ้น แต่ว่าก็ยังดูเป็นหุ่นของเราจริงๆนะครับที่ ตัวแจ็คเก็ตสูทมาช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูมี3มิติ แล้วก็ชัดเจนขึ้น อย่างที่ 4 เลยก็คือความยาวครับ ความยาวของแจ็คเก็ตถ้าผมหันข้างให้เพื่อนดูเพื่อนเห็นว่าข้างหลังเนี่ยสั้นกว่าข้างหน้านิดนึงนะครับ ก็ด้วยสาเหตุที่เวลาผมถ่ายคลิปหรือว่าผมส่องกระจกเนี่ยครับผมจะติดกับการยืน posture ที่เป็น posture ที่ไม่ใช่ posture ธรรมชาติครับเพื่อนๆอาจจะเป็นกันนะถ้าเพื่อนๆได้ลอง fitting สูทหรือว่าเฮ้ยเพิ่งได้รับสูทมาแล้วก็ลองยืนส่องกระจก เราจะมีอาการที่เรียกว่าแอ่นอกแล้วก็เก็บก้นครับซึ่งจริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้ยืนอย่างนั้นนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ผมรู้ตัวนะว่าปกติผมเป็นคนที่ยืนแอ่นสะโพกขึ้นไปข้างหน้านิดนึงนะฮะแล้วก็ ทิ้งตัวประมาณนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ข้างหลังเนี่ยต้องสั้นกว่าข้างหน้าประมาณนึงก็คือมาช่วยชดเชยตรงนี้แหละครับเวลาผมยืนปกติ ถ้าข้างหลังยาวกว่านี้ ก็จะรู้สึกว่าแจ็คเก็ตมันยาวเกินไปนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ pattern signature ของ Liverano ครับคือชิ้นหน้าที่เป็นรูปครึ่งวงกลม อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆครับว่าการที่เขาสามารถทำ signature ครึ่งวงกลมออกมาได้สวยงามเนี่ย มีผลมาจาก 3 ส่วนหลักข้างบนเหมือนกันนะครับก็คือไหล่ slant extended shoulder แล้วก็ draping อก มันมาสานต่อเสริมกับ signature ที่มีความอ่อนช้อยของชิ้นหน้าทำให้ทุกอย่างมันดูละมุน เรียกว่ามันดูละมุนแล้วกันนะฮะแล้วก็ดูลงตัว ซึ่ง signature silhouette ของ Liverano เนี่ยเขาต้องการให้ผู้ชายเป็นคนที่อกผาย ไหล่ผึ่ง เอวคอด แล้วก็ ดูเป็นแบบเป็น God shape ในอุดมคตินะครับ ก็คือข้างบนใหญ่สุดเป็นสามเหลี่ยมเหมือนสามเหลี่ยม พีระมิดกลับหัวนะครับเนี่ย ชึบลงมาเป็นสามเหลี่ยมเนาะ อันนี้คือ ลุคที่ Liverano เขาชอบนะครับ แล้วก็สามารถ complement ออกมาได้อย่างสวยงามจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับด้วย signature look ตรงนี้ครับเขาจึงต้องทำกางเกงให้มีความ taper ลงมาเนาะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะปกติผมเป็นคนที่ชอบใส่ regular fit ก็คือเป็น fitting ที่กางเกงค่อนข้างใหญ่ แต่ทีเนี้ย ก็ได้คุยกับคุณทากะครับเขาบอกว่ากางเกง regular fit ของผมอะอาจจะไม่ได้รับ รับกับ silhouette ของแจ็คเก็ตได้ดีเท่าไหร่นัก เพราะว่าด้วยความที่เขาต้องการให้ผู้ชายดูเป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำ ดังนั้นเนี่ยกางเกงก็ต้องรับกับตัวแจ็คเก็ตลงมา ถ้ากางเกงเขาตัดมาเป็น regular fit แบบที่ผม request ไปตอนแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นสามเหลี่ยมที่ ใหญ่บานนี้ใช่ป่ะลงมา มันไม่ลงมาอย่างนี้ฮะมันจะลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกครับว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสัดส่วนนะครับ สัดส่วนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นทำให้ fitting คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสวมใส่สูท ความรู้สึกเวลาสวมใส่ครับเป็นความรู้สึกที่ เป็นแจ็คเก็ตที่มีการเสริมโครงสร้าง draping อกนะครับ แต่เบามากนะครับ เบามากๆ การขยับเขยื้อน movement ต่างๆ ก็สามารถทำได้สบายมากๆนะครับ คือทุกอย่างเนี่ย clean มากนะครับ คือไม่มีรอยเหลือของผ้าเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน magic ของ tailoring ของ Liverano นะครับ ที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไง ก็มาถึงข้อสรุปตอนสุดท้ายนี้กันนะครับว่าสูท Liverano ที่ต้องใช้เวลาในการรอตัดเนี่ย1ปีนะสำหรับตัวแรก แล้วก็ราคาค่าสูทที่เริ่มต้นประมาณ 250,000 บาทเนี่ยจะคุ้มราคาคุ้มค่ากับการสั่งตัด แล้วก็เวลาในการรอคอยขนาดไหนสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยครับผมรู้สึกว่าการได้ใส่สูทของ Liverano เนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับเป็นงาน art ที่สามารถสวมใส่ได้นะครับอย่างแรกเลยก็คือด้วยความที่แบบ เขาเป็น original อะครับเขาถือว่ามีความเป็น authentic ในแง่ของสไตล์นะครับแล้วก็งานฝีมือที่ สร้างชื่อให้กับ Florentine tailoring จนแบบทุกคนในโลกนี้รู้จักสไตล์นี้กันเป็นอย่างดีเนาะ หนึ่งใน original ก็คือ Liverano เนี่ยแหละครับที่เขามีการสร้าง drape อก extended shoulder pattern ชิ้นหน้าที่มีความโค้ง มีความอ่อนช้อยเนาะแล้วก็ silhouette look ที่มีความเป็น masculine ของผู้ชายที่ค่อนข้างสูง ซึ่งกว่าที่ tailor เจ้าหนึ่งจะสามารถรู้ know how แล้วก็สร้าง signature look ขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยครับ เป็นสิ่งที่ต้องใช้ประสบการณ์ในการสั่งสมมาค่อนข้างนาน ต้องค่อยๆ develop มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง tailor ก็รู้สไตล์ของตัวเองเหมือนกันว่า เอ้ย เราถนัดในการทำสิ่งนี้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจะทำยังไงให้สามารถสร้าง shape อย่างนี้ขึ้นมาได้ โดยใช้ด้ายเข็ม หางม้า แล้วก็ผ้า สิ่งนี้เลยครับเป็น key สำคัญที่ทำให้ผมชื่นชอบ Liverano นะครับก็คือความเป็น authenticity ความ original ของงานฝีมือแล้วก็ look ทุก ๆ อย่างสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าสูท Liverano สามารถตอบโจทย์ในแง่ของความสวยงามนะครับ look ที่ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้วผมยังเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สอดคล้องกับ สไตล์บุคลิกการแต่งตัวของผมในชีวิตประจำวันได้ ผมเคยคุยกับเพื่อนๆไปในคลิป Q&A แล้วนะที่เป็นการถามตอบ มีเพื่อนๆ คนหนึ่งนะส่งคำถามมาถามว่าสไตล์ที่ดีหรือว่า pattern ที่ดีของสูทเนี่ยคืออะไร ซึ่งผมก็คุยกับเพื่อนๆมาตลอดเนาะแชร์ไอเดียกันมาตลอดว่าสไตล์ที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่สไตล์ที่ดีเนี่ยคือสไตล์ที่เราชอบนะฮะเป็นสไตล์ที่สามารถรับกับสัดส่วนของเราได้ สามารถปกปิดข้อด้อยของร่างกายตัวเราได้ แต่ว่ามีการ เพิ่มช่วยส่งเสริมจุดเด่นของเราให้เด่นชัดขึ้นมาอีก เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละคนมีบุคลิกไม่เหมือนกัน สไตล์ไม่เหมือนกัน สัดส่วนแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยนะมันเลยทำให้สไตล์ที่ดีของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะผมก็ไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าสไตล์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคืออะไร เพื่อนๆต้องเป็นคนที่ค้นหาสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับเพื่อนๆเลยก็คือในปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าสไตล์ของ Liverano ความเป็น Florentine เนี่ยพอมีคนเริ่มรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยครับสไตล์นี้ก็จะเริ่มกลายเป็นกระแสที่เรียกว่าแฟชั่นคลาสสิก menswear เนาะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ contrast ในตัวของมันเองใช่ป่ะแฟชั่นคลาสสิก menswear สไตล์ของ Liverano เนี่ยก็ได้รับการหยิบยกไปใช้แพร่หลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะทั้ง tailor หรือว่าความนิยมของลูกค้าของหลายๆคนนะครับทีนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า Liverano เป็นสูทที่ดีที่สุดต้องเป็นแบบ The Grail เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราจะปิดประตูใส่ aesthetic หลายอย่างที่ยังมีอยู่อีกมากมายอีกหลากหลายสไตล์เลยที่เราอาจจะยังไม่ค้นพบมาก่อนสไตล์ Florentine tailoring ของ Liverano ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า Liverano สามารถตอบโจทย์สไตล์ของเราได้ ผมก็ไม่ลังเลเลยนะที่จะแนะนำให้เพื่อนๆมาลองกันนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคลิป Final Fitting and Delivery ของสูท Liverano ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ สำหรับในรอบหน้านะครับก็ถือว่าจะเป็นการ Delivery จริงๆ แล้วก็คือจะเป็นการที่ ตัวสูทตัวเนี้ยมีการขยายเอวนะครับขยายช่วงสะโพกนิดหน่อยเนาะแล้วก็ ผมได้คอมเมนต์เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับเกี่ยวกับความยาวช่วง sleeve ความยาวแขนตรงนี้ว่าอยากจะเก็บขึ้นสักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้อาจจะโชว์เสื้อเชิ้ตน้อยไปหน่อยสำหรับความชอบของผมนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทราบเกี่ยวกับวิธีขั้นตอนในการ fitting สูท Liverano นะครับไม่ว่าจะเป็นสูทหรือว่า sport jacket เนี่ยผมได้รวบรวมคลิปที่เคยมา fitting ที่ร้าน the somchai ทุก trunk show ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูใน playlist ของ liverano สูทได้นะครับเดี๋ยวผมรวบรวมไว้ให้สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ